ที่สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้ารู้อยู่แล้ว หลัวอี้กับฮุยหลางพาม้าวิญญาณพวกนั้นไปถึงโรงประมูล ครั้นชายวัยกลางคนที่ทำหน้าที่ต้อนรับเห็นม้าวิญญาณเหล่านั้น ถึงกับเหงื่อซึมพร้อมกลืนน้ำลายลงคอ ทำไมไม่รับหรือ ตู้ฝานเลิกคิ้วมองเขา เออ เขามองม้าวิญญาณเหล่านั้นอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็กัดฟันพูดว่า ทุกท่านรอสักครู่ข้าจะไปตามท่านผู้ดูแลใหญ่ พูดจบก็รีบหันหลังเดินเข้าไปข้างในทันที พอถึงข้างในชายคนนั้นก็ไปตามชายวัยกลางคนที่ดูอายุมากกว่าเขาเล็กน้อยแล้วพูดว่า ท่านผู้ดูแลใหญ่ข้างนอกมีคนมาหลายคน พวกเขานำม้าวิญญาณจำนวนมากกับรถม้าสีดำมาขายท่านดูหน่อยเถิด เมื่อได้ยินดังนั้นผู้ดูแลใหญ่ที่กำลังพูดคุยกับผู้เฒ่าสองคนก็ชะงักไปเล็กน้อยถามว่า พวกที่มีข่าวลือว่ามาจากข้างนอกน่ะหรือ ดูท่าทางแล้วใช่ ข้าเลยไม่กล้ารับชายคนนั้นพูดเสียงเบา ผู้เฒ่าสองคนที่กำลังดื่มชาอยู่ข้างๆได้ยินเข้าก็มองหน้ากันก่อนที่คนหนึ่งหัวเราะและพูดว่า ข้าเลยอยากรู้จริงๆยังมีสิ่งใดที่โรงประมูลของพวกเจ้าไม่กล้ารับอีกหรือ จริงด้วยเล่ามาให้ฟังหน่อยสิ ผู้เฒ่าอีกคนก็พูดขึ้นได้ยินดังนั้น ผู้ดูแลใหญ่ก็พูดว่าข้างนอกมีคนมาขายของ แต่ของที่พวกเขาขายชวนลำบากใจเรียกได้ว่าเป็นเผือกร้อนเลยทีเดียว เผือกร้อนแบบใดกันเหตุใดเจ้าถึงพูดเหมือนกับเป็นเรื่องยุ่งยากขนาดนั้น ยังมีข่าวลือด้วยหรือผู้เฒ่าถาม พวกท่านยังไม่รู้หรือครั้งนี้กลับเป็นผู้ดูแลใหญ่ที่แปลกใจ เขามองผู้เฒ่าสองคนแล้วพูดว่าพักนี้ในยุทธภพลือกันว่าราชาอสูรไปเจอกับคนเก่งกลุ่มหนึ่งที่ซานดังไม่เพียงได้รับบาดเจ็บแต่ยังหนีไปแบบไม่เป็นท่า ทิ้งทั้งม้าและของไว้ข้างหลัง คนที่จูงม้าวิญญาณเข้ามาในเมืองก็คงเป็นคนกลุ่มที่ลือกันนี่แหละ ได้ยินดังนั้นผู้เฒ่าสองคนก็มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ คนหนึ่งถามว่าเป็นคนที่เก่งกาจขนาดนั้นเลยหรือ แล้วคนข้างนอกพวกนั้นใช่คนที่ลือกันหรือไม่ น่าจะใช่ แต่เขายังพูดไม่ทันจบก็ถูกชายวัยกลางคนข้างตัวดึงเสื้อคล้ายกับเตือนว่าคนข้างนอกยังรออยู่ ข้าจะออกไปดูหน่อยเดี๋ยวกลับมาผู้ดูแลใหญ่พูดแล้วลุกขึ้น ผู้เฒ่าสองคนยืนขึ้นพร้อมกันก่อนหัวเราะและพูดว่า พวกเราก็ออกไปดูด้วยเถิด จากนั้นพวกเขาก็เดินออกไปด้วยกัน ตู้ฝานกับพวกกำลังรอด้วยความไม่พอใจ ก่อนเห็นคนกลุ่มหนึ่งเดินออกมา พวกเขามองมาที่ตู้ฝานกับพวกด้วยสายตาที่แฝงความสงสัย ฮุยหลางจึงเดินเข้าไปถามว่า ตกลงรับหรือไม่ ถ้าไม่รับพวกเราจะไปหาที่อื่นแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ดูแลใหญ่หัวเราะและพูดว่าของพวกท่านนี่คงไม่มีที่ไหนกล้ารับนอกจากที่นี่แล้วละ เขายิ้มและพูดกับชายที่ยืนข้างๆว่า ไปบอกคนข้างล่างให้พาม้าวิญญาณพวกนั้นไปตรวจสอบและประเมินราคา ข้าจะคุยกับคุณชายพวกนี้เอง แล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินให้พวกเขาขอรับ ชายคนนั้นรับคำ แล้วสั่งให้คนพาม้าวิญญาณและรถม้าไปที่ด้านข้างเพื่อตรวจสอบและประเมินราคา เชิญพวกท่านเข้าไปดื่มชาข้างในก่อนเถิด ผู้ดูแลใหญ่พูดพลางทำท่าผายมือเชื้อเชิญ ตู้ฝานเห็นดังนั้นจึงพยักหน้าหุยหลางกับหลัวอี แล้วก้าวเดินเข้าไปข้างในไม่นานหลังจากนั่งลง หุยหลางก็ถามว่าเมื่อครู่นั้นเจ้าหมายความว่าอย่างไร ที่บอกว่านอกจากที่นี่แล้วไม่มีที่ไหนกล้ารับอีก เจ้ารู้ที่มาของพวกเราหรือ ผู้ดูแลใหญ่ยิ้มและพูดว่ารู้อยู่แล้ว ตอนที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบหก โอบล้อม เมื่อเห็นดังนี้ ตูฟานจึงยิ้มออกมาดูท่าโรงประมูลนี้มีเบื้องหลังที่แข็งแกร่งไม่น้อย พวกท่านทราบหรือไม่ว่าพรรคนี้ในยุทธภพ เขาลือถึงพวกท่านอย่างไร ผู้ดูแลใหญ่พูดพลางมองไปยังพวกเขา ตู้ฝานหัวเราะเบาๆจะลืออย่างไรไม่สำคัญ เพราะพวกข้าไม่สนใจไม่ได้ยินคำพูดที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจนี้ ผู้ดูแลใหญ่ก็แววตาสั่นไหวเล็กน้อย พวกท่านมั่นใจไม่น้อยในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าไม่พูดอะไรมากแล้ว ผู้เฒ่าสองคนที่ยืนอยู่ด้านข้างเมื่อได้ยินก็อดไม่ได้ ที่จะหันไปมองผู้ดูแลใหญ่ ก่อนที่คนหนึ่งจะถามขึ้นว่าพวกท่านจริงๆแล้วได้ต่อสู้กับราชาอสูรหรือไม่ เล่าลือกันว่าราชาอสูรพ่ายแพ้หนีไปแบบไม่เป็นท่า เป็นความจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงของพวกนี้คงไม่มาอยู่ที่นี่หรอก ฮุยหลางยิ้มแฉ่ง หยิบขนมบนโต๊ะมากินพลางพูดว่า พวกเจ้ากล้ารับของจากพวกเราแสดงว่ากล้าหาญใช้ได้เลยนะ ทุกคนเพียงยิ้มรับแต่ไม่ได้พูดอะไร ในแผ่นดินนี้ไม่ได้มีเพียงอำนาจของราชาอสูร การที่พวกเขากล้ารับของเหล่านี้ย่อมแปลว่าพวกเขามีอำนาจหนุนหลังไม่น้อย หากวันหน้ามีของอื่นอีกก็สามารถนำมาขายที่นี่ได้ ผู้ดูแลใหญ่พูดกับพวกเขาครั้นจะพูดต่อแต่จู่ๆก็เห็นชายชราผมขาวคนหนึ่งเดินเข้ามา เมื่อเห็นชายชราคนนั้นแววตาของผู้ดูแลใหญ่พลันเปลี่ยนไปเล็กน้อย รีบลุกขึ้นแล้วคารวะผู้โซลิน ผู้โซลิน ผู้เฒ่าสองคนที่อยู่ข้างๆก็รีบลุกขึ้นคารวะตาม คราวนี้จากเดิมค่อนข้างสบายใจกลับกลายเป็นกิริยาที่สำรวมขึ้นมา พอการมาของชายชรา อืม ชายชราตอบรับเสียงหนึ่งโดยไม่ได้มองพวกเขา แต่สายตากลับมองไปยังตู้ฟานและพวก สายตานั้นเต็มไปด้วยความพิจารณาและตรวจสอบ แถมยังแฝงไปด้วยอำนาจเหนือกว่าอย่างชัดเจน เมื่อเผชิญกับการพิจารณาของอีกฝ่าย ตู้ฟานกับพวกก็พากันมองเขาเช่นกัน ในใจรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เพราะกลิ่นอายจากชายชราคนนี้ ลึกล้ำยากหยั่งถึงทำให้ความรู้สึกถึงอันตรายไม่น้อย พวกเจ้าออกไปก่อน ชายชรากล่าวพลางโบกมือให้ผู้ดูแลใหญ่และคนอื่นๆออกไป พอได้ยินเช่นนี้ผู้ดูแลใหญ่กับอีกสองคนมองหน้ากันและพยักหน้ารับขอรับ จากนั้นก็ถอยออกไปอย่างนอบน้อม พอเห็นดังนี้ ตู้ฝานเลิกคิ้วมองผู้ดูแลใหญ่ที่เดินออกไปและพูดขึ้นว่า บอกคนเก็บเงินให้ทำงานเร็วหน่อย พวกข้าไม่มีเวลามารอที่นี่นานนัก พวกท่านคือคนของภูตหมอหรือ ชายชราถามขึ้นพลางมองพวกเขา แต่ยังไม่ทันให้พวกเขาตอบก็พูดต่อ พวกท่านมาที่นี่คงแปลว่าภูตหมอก็อยู่ที่นี่ด้วย ฮุยหลางฟังแล้วพลันลูบคาง ส่วนโลอียังคงสีหน้าเรียบเฉย ตู้ฝานสะบัดชายเสื้อแล้วลุกขึ้นและพูดกับทั้งสองว่าไปเถอะ ไปเก็บเงินกัน บางทีอาจพอถูกเมิน ชายชราจึงมีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาทันที เขายกมือไพล่หลังแล้วหรี่ตามองพวกเขาที่เดินออกไป แต่ไม่ได้ตามออกไป ทว่าหลังจากที่พวกเขาออกจากโรงประมูลไปพร้อมกับเงินค่าขายของ ชายชรากลับเดินเอามือไพล่หลังตามพวกเขาออกไปเช่นกัน เขาเก็บกลิ่นอายเดินตามหลังพวกเขาไปอย่างเงียบๆ พวกตู้ฝานสามคนถือเงินที่ขายของมาได้ เดินเข้าไปในร้านสุรา ซื้อสุราแล้วเก็บเข้าห้วงมิติก่อนเลี้ยวเข้าตรอกแห่งหนึ่ง ชายชราที่เดินตามมาเห็นพวกเขาเลี้ยวเข้าตรอกก็ตามเข้าไป แต่ทันใดนั้นเองพลันรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อม ความเย็นเยือกแล่นขึ้นไปถึงแผ่นหลัง เขารีบหันหลังกลับเห็นฮุยหลางยิ้มกว้างอย่างเจ้าเล่ห์อยู่ตรงหน้า